วิกฤตเศรษฐกิจในเมียนมา รัฐบาลต้องเร่งแก้ปัญหาเงินเฟ้อ ราคาน้ำมันและสินค้าอุปโภคบริโภคพุ่งสูงลิ่ว ท่ามกลางไฟสงครามและการสู้รบอย่างดุเดือดทั่วเมียนมานะคะ อีกหนึ่งการต่อสู้ที่ต้องยอมรับกันตรงๆว่าดุเดือดไม่แพ้กันนั่นก็คือการต่อสู้กับความยากลำบากในการดำรงชีวิตของชาวเมียนมาค่ะ พี่น้องชาวเมียนมานะคะกำลังต้องเผชิญกับภาวะทางเศรษฐกิจที่ทรุดตัวลงอย่างต่อเนื่อง ที่แม้ว่าถ้าหากว่าเราย้อนไทม์ไลน์กลับไปดูจุดเริ่มต้นของปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ จะมีจุดเริ่มต้นใกล้เคียงกันกับหลายประเทศทั่วโลก นั่นก็คือภาวะเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ แต่พี่น้องชาวเมียนมานะคะก็ต้องเผชิญฝันร้ายกว่าใครค่ะ เพราะว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้น มีการยึดอำนาจโดยรัฐบาลทหารเกิดขึ้น และนับจากนั้นมาก็เกิดการสู้รบทั่วประเทศ นั่นคือจุดเริ่มต้นของวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจครั้งนี้ค่ะ ท่ามกลางภาวะเงินเฟ้อและราคาข้าวของที่พุ่งสูงลิ่ว พวกเขาจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้อย่างไร ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นเหล่านี้กับ World Story และดิฉันสุวิมล จินมูลค่ะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกันในประเด็นสำคัญของเราวันนี้นะคะ ดิฉันอยากจะชวนทุกคนมาติดตามความเคลื่อนไหวสำคัญในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ นั่นก็คือการปรากฏตัวของหวังอี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนในเมียนมาและไทยค่ะ แน่นอนนะคะว่าการเดินทางมาครั้งนี้เป็นการเดินทางมาอย่างเป็นทางการของผู้นำคนสำคัญของจีนค่ะ การเดินทางเข้าพบกับมิน อ่อง หล่าย เพื่อที่จะเน้นย้ำเรื่องของการสร้างเสถียรภาพทางการเมืองของเมียนมา และการเข้าพบมิน อ่อง หล่ายรวมถึงผู้นำคนสำคัญในเมียนมาครั้งนี้ของหวังอี้นั้นนะคะ ก็เป็นการปรากฏตัวเพียงไม่กี่วันค่ะ หลังจากที่ลาเซียวนั้นถูกยึดไปโดยฝ่ายต่อต้านค่ะ นอกจากการเดินทางไปพบคนสำคัญของเมียนมาแล้วนะคะ หวังอี้ยังได้เดินทางมาที่ประเทศไทยค่ะ เพื่อที่จะเข้าร่วมประชุมแม่น้ำโขงล้านช้าง ซึ่งประเทศไทยและจีนได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งในการประชุมครั้งนี้นะคะ ก็ได้มีการสื่อสารในประเด็นสำคัญสำคัญเกี่ยวกับเมียนมาต่อสาธารณชนด้วยค่ะ หนึ่งในประเด็นที่มีการสื่อสารออกมานั้นนะคะ ก็คือเรื่องความไม่มั่นคงจากปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดน ซึ่งก็เกี่ยวเนื่องและเชื่อมโยงกับความไร้เสถียรภาพทางการเมืองของเมียนมาค่ะ และในครั้งนี้เองค่ะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะคะก็ได้สื่อสารผ่านผู้นำคนสำคัญของประเทศในลุ่มน้ำโขงรวมถึงสาธารณชนด้วยค่ะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเมียนมานั้นเป็นเรื่องที่ซับซ้อนทุกๆประเทศในภูมิภาคนี้จะต้องเดินหน้าเพื่อช่วยกันผลักดันและสนับสนุนให้เกิดสันติภาพและเสถียรภาพในเมียนมาค่ะ
中国、老挝、缅甸、泰国，我们四方还将在这里举行一次非正式的会晤。我们将就包括缅甸在内的共同关心的问题，加强我们的协调和沟通。中方愿意同各方一道，发出支持缅甸止战维稳、保障人民安全、反对外来干涉的共同的声音。东盟大家庭不能缺少缅甸。
อย่างที่เรารู้กันนะคะว่านอกจากปัญหาความมั่นคงในเมียนมาแล้วนะคะสิ่งสำคัญที่ชาวเมียนมาและรัฐบาลเมียนมาขณะนี้จะต้องเผชิญนั่นก็คือปัญหาเศรษฐกิจค่ะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าจะทำความเข้าใจปัญหาทางการเงินหรือว่าวิกฤตทางเศรษฐกิจของเมียนมาครั้งนี้นะคะก็มีปัจจัยที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันหลายประเด็นเหมือนกันนะคะแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้นั่นก็คือวิกฤตครั้งนี้นะคะก็มีปัจจัยสำคัญนั่นก็คือความไร้เสถียรภาพทางการเมืองนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่านับตั้งแต่มีการยึดอำนาจโดยรัฐบาลทหารไปแล้วนะคะก็ส่งผลทำให้นักลงทุนจากต่างประเทศชะลอการลงทุนแล้วถ้าเกิดว่ามองไปในเรื่องของต้นทุนในการผลิตนั้นก็เพิ่มสูงขึ้นจากภาวะการสู้รบที่เกิดขึ้นทั่วประเทศค่ะนอกจากต้นทุนในการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้นแล้วนะคะการลดการจ้างงานนั้นก็ส่งผลกระทบทำให้ประชาชนชาวเมียนมานั้นไม่มีงานทำดิฉันมีโอกาสได้ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับพี่น้องชาวเมียนมานะคะที่เข้ามาใช้ชีวิตในประเทศไทยค่ะชายคนนี้นะคะเป็นผู้ประกอบการคนหนึ่งนะคะที่เข้ามาเปิดร้านค้าขายน้ำร้านเล็กๆในชุมชนของชาวเมียนมาที่อยู่ในไทยนี่แหละค่ะชายคนนี้ยอมรับกับดิฉันตรงๆนะคะว่าสาเหตุที่เขาต้องตัดสินใจอุ้มลูกจูงมือเมียหอบข้าวหอบของจากฝั่งเมียนมาเข้ามาทำมาหากินในไทยนั้นก็เพราะว่าสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นต่อเนื่องยาวนานทำให้กิจการร้านค้าของเขาต้องประสบกับภาวะการขาดทุนอย่างรุนแรงค่ะและสุดท้ายก็ต้องปิดตัวลงค่ะ
อยู่ไม่ได้เลย แล้วก็ขายของก็ไม่มีลูกค้าไม่มีใครเข้ามาไม่
อืม
ไม่มีอะไรดีสักอย่างอ่า
อืม
เป็นเป็นอาหารขึ้นเป็นสินค้าขึ้นมากแล้วก็อ่าเป็น ผู้แก้ผู้ ผู้เนื้อผู้อะไรทุกอย่างเลยข้าวสารอะไรนะ
อืม
เอ่อขึ้นมาขึ้นมาเรารู้สึกว่าอยู่ไม่ได้แล้วเราไม่กล้าอยู่แล้วเราตัดสินใจแล้วเปเปล้าหมดแล้ว
อืม อืม
แล้วก็ไข่ขาดทุนอย่างนี้ลาลานี่ไข่ขาดทุนไข่ไข่ไปอย่างนี้เลยอ่าไข่ทุลาแล้วก็อย่ามา
อืม
ที่
ย้ายมาที่นี่
อ่าที่ประเทศไทยครับผม
ส่วนใหญ่ไปที่ไหนกันบ้างอะคะ
ส่วนใหญ่แต่ว่าผมคิดว่าที่ประเทศไทยก็มาเยอะมากที่สุดแต่แต่ว่าออกประเทศอื่นเยอะเหมือนกันอ่าเกาหลีก็ไปแล้วก็อ่า
อืม
ญี่ปุ่นก็ไปครับผมอ่าสิงคโปร์ก็ไปครับผมอ่าไปเยอะเหมือนกันแต่ว่าประเทศไทยก็ใกล้ๆก็มาเยอะมากที่สุดเลยเออเยอะที่สุดครับผม
อืม ค่ะ ถามอย่างนี้ในฐานะ
ครับผม
ที่อยู่ตรงนี้เนาะมีคนเมียนมาอยู่เยอะ
ครับผม ใช่ครับ
ช่วงหลังมาเนี้ย
ครับ
ลูกค้าที่เป็นคนเมียนมา เยอะขึ้นไหม
อ่า เยอะครับผมเยอะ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 กว่าเมื่อก่อน
เออ
อ่าเยอะกว่าเมื่อก่อนที่ผมกลับไป แปดปีเก้าปีเนี่ยประมาณนี้เยอะเยอะขึ้นประมาณครึ่งหนึ่งเลยครับผม
ถามพี่ซออย่างนี้ว่าในมุมของคนพม่า
ครับ
เรายังมีความหวังไหมว่าเราอาจจะได้ กลับ ไปบ้านทุกครั้ง
อันนี้ก็ผมพูดตรงๆผมตัดสินใจไม่ได้พูดไม่ได้เหมือนกันอ่าลอง
อืม
กี่ปีเราพูดไม่ได้
อืม ไม่รู้
<laughs> เออใช่แต่แต่ว่านี้สู่ ผู้โสดเนี่ยคือต้องทีบ้าทีงาน
อืม
เยอะแยะแล้วก็
อืม
เพื่อเพื่อคนก็เหมือนกันทีบ้าทีอะไร แล้วก็ไปเมืองนอกหมดหมดเลยอย่างเงี้ยมีเยอะมากเลย
อืม และในครั้งนั้นเองค่ะดิฉันได้มีโอกาสพบเจอกับพี่น้องชาวเมียนมาซึ่งเข้ามาทำงานแล้วก็มาเปิดกิจการในไทยนะคะ หนึ่งในนั้นคือผู้ประกอบการร้านอาหารค่ะ ซึ่งเดิมนั้นนะคะเป็นร้านอาหารแบบดั้งเดิมที่เปิดอยู่ในเมียนมามานานกว่า สอง ทศวรรษค่ะ ตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ เขาได้เข้ามาลงทุนเพื่อขยายกิจการในประเทศไทย สอง สาขาแล้วค่ะ แม้ว่าพวกเขาจะไม่สะดวกที่จะเปิดเผยตัวตนหรือเปิดเผยชื่ออย่างเป็นทางการในการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะคะ เพราะว่ากังวลเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็กังวลว่าจะส่งผลกระทบต่อกิจการที่ยังคงดำเนินอยู่ในเมียนมาค่ะ แต่ก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลและอธิบายกับเราเพิ่มเติมค่ะว่าการที่พวกเขาเดินหน้าขยายกิจการเปิดสาขาทางธุรกิจในไทย แล้วก็นี่เป็นแผนทางธุรกิจที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ก่อนช่วงโควิดแล้วค่ะ แต่ก็โชคไม่ดีนักนะคะ ที่พวกเขาต้องเผชิญกับการสู้รบในประเทศที่ต่อเนื่องยาวนาน และประจวบเหมาะกับช่วงนี้นะคะ ที่มีชาวเมียนมาหลายคนเลยค่ะ ที่เข้ามาทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย รวมถึงประเทศอื่นๆในแถบนี้ด้วยนะคะ พวกเขาก็เลยมองเห็นโอกาสทางธุรกิจค่ะ
จำนวนมากเลยนะคะคือไปทุกที่ก็จะเจอในในกรุงเทพเองนะก็จะเจอคนพูดภาษาเมียนมาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังรัฐประหารมันรับประเทศไทยเรารับทุกชนชั้นจากเมียนมาแล้วก็มีความหลากหลายมากขึ้นมีความซับซ้อนมากขึ้นนะคะกลุ่มที่มาทำธุรกิจเนี่ยก็จะมีหลายกลุ่มใช่ไหมคะกลุ่มที่เป็นคนรวยในเมียนมาอยู่แล้วเป็นคนที่เป็นชนชั้นนำทางเศรษฐกิจเขาก็จะนำแบรนด์ของเขาเนี่ยเข้ามาเปิดเลยในประเทศไทยนะคะเพื่อที่ยังรักษา ทุนของตัวเองไว้ได้เนาะอ่าแล้วก็ยังต่อยอดในการที่ว่าเออเงินของเขายังมั่นคงอยู่นะคะสถานะทางเศรษฐกิจเขาจะได้มั่นคงอยู่มีที่ทางในประเทศไทยได้แทนที่จะพึ่งในพม่าซึ่งตอนนี้ในเมียนมาเองก็เศรษฐกิจย่ำแย่มากนะยังไม่นับเรื่องสงครามใช่ไหมแค่ในเขตเมืองก็ยังย่ำแย่เลยเงินเฟ้อสูงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นประเทศไทยก็เป็นโอกาสทางเศรษฐกิจของเขาในการจะ secure ในการจะสร้างความมั่นคงให้กับ เงินทุนของเขานะคะนี่กลุ่มชนชั้นนำทางเศรษฐกิจเนาะที่จะยกมาทั้งแบรนด์เลยนะคะยกมาทั้งแบรนด์แบบนี้แล้วก็ในขณะเดียวกันกลุ่มลูกค้านะคะก็จะเป็นผู้ผู้บริโภคสำคัญก็คือชาวเมียนมาด้วยกันเองนะซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยอย่างที่ได้สัมภาษณ์ไปนั้นก็คือว่าจะเป็นกลุ่มที่อ่ะเข้ามา register ชัดเจนมีตัวตนชัดเจนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะกลุ่มพวกนี้เนี่ยเราก็คิดว่าไม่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 มีปัญหามากนักมันก็เสมือนกรณีที่การเป็นการลงทุนจากชาวต่างชาติโดยทั่วไปเนาะซึ่งต้องทำทำตามระเบียบอยู่แล้วนะคะทีนี้ก็จะมีบางกลุ่มที่ก็จะเป็นชนชั้นกลางทั่วไปอ่าชนชั้นกลางแบบมีมีการศึกษามีอะไรเงี้ยซึ่งอาจจะซับซับซ้อนกับความความที่ว่าอาจจะหนีภัยทางการเมืองมาไม่ว่าจะแบบ เป็นระดับสูงเป็นระดับที่โดดเด่นหรือว่าเป็นระดับที่อาจจะแค่เข้าร่วมทางการเมืองมีมีความคิดทางการเมืองแล้วเข้าร่วมอะไรเงี้ยนะคะกลุ่มพวกนี้เนี่ยบางทีอาจจะมาเปิดเป็นร้านอาหารเป็นอะไรทั่วไปที่ไม่ใช่แบรนด์ที่มาจากเมียนมาเนาะอาจจะมาเปิดใหม่อะไรเงี้ยเราก็จะเห็นร้านอาหารเยอะมากในกรุงเทพหรือในเชียงใหม่นะคะหรือพื้นที่อื่นๆที่ที่มีคนเมียนมาเยอะๆเนี่ยพวกนี้เนี่ยก็บางครั้งบางทีก็จะไม่ได้ตั้งใจที่จะหากำไรเนาะอาจจะตั้งใจที่จะหาลู่ทางในการที่ได้อยู่ประเทศไทยอย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็จะมีการ ลงลงทุนเนาะอาจจะร่วมมือกับชาวไทยในการ ให้เงินลงทุนแล้วก็เปิดเป็นพื้นที่นะคะเพื่อเพื่อเพื่อจะได้ทำงานในประเทศไทยได้ในขณะเดียวกันก็เป็นเป็นพื้นที่สำคัญเนาะในการที่จะยังเขาเรียกไงรักษาชุมชนไว้ได้นะคะแล้วก็เรื่องของทางจิตใจด้วยอะไรเงี้ย
ณ ปัจจุบันการแลกเปลี่ยนเงินตราสกุลจัตกับดอลลาร์สหรัฐอย่างเป็นทางการของรัฐบาลทหารอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย จ๊าตต่อ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ขณะที่ในตลาดมืดมีการซื้อขายอยู่ที่ หกพันห้าร้อย จ๊าตต่อ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ซึ่งนี่ก็สะท้อนภาพของภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำอย่างสุดขีด นับตั้งแต่มีการยึดอำนาจโดยรัฐบาลทหารค่ะเมื่อเราย้อนกลับไปดูสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของเมียนมานะคะ เราก็จะเห็นค่ะว่ารัฐบาลเมียนมาเองนั้นก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ พยายามที่จะเข้ามาจัดการ แล้วก็รับมือกับสถานการณ์ครั้งนี้ อย่างล่าสุดที่ธนาคารกลางเมียนมาหรือว่า ซี บี เอ็ม ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะคะว่าหลังจากนี้จะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยเพื่อแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อค่ะโดยจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากจากร้อยละเจ็ดเป็นร้อยละเก้า ขณะเดียวกันก็จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เป็นร้อยละสิบห้าค่ะ ในประเด็นนี้ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินและนโยบายทางเศรษฐกิจนะคะ ก็ได้ให้ความเห็นไว้ค่ะว่า การปรับอัตราดอกเบี้ยลักษณะนี้อาจจะช่วย ประคองแล้วก็ชะลอภาวะเงินเฟ้อ รวมถึงการอ่อนค่าของเงินจ๊าดไว้ได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นค่ะ การลงทุนของภาคธุรกิจนั้นก็จะยากลำบากมากขึ้น เพราะว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้นั้นจะเพิ่มสูงขึ้นใช่ไหมคะ แต่ในทางกลับกันค่ะ นี่จะเป็นโอกาสให้เหล่าผู้มั่งมีเศรษฐีหลายๆคนในเมียนมานั้นนะคะ ที่เดิมพวกเขากอดเงินสดไว้กับตัว เลือกและตัดสินใจเอาเงินมหาศาลเหล่านั้นเข้ามาฝากกับธนาคารค่ะ เพราะนี่คือโอกาสที่จะทำให้พวกเขามีรายได้มหาศาลจากอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะ ท่ามกลางข้อมูลทางเศรษฐกิจแล้วก็ตัวเลขทางการเงินลักษณะนี้นะคะ ไทยเราเองก็จะต้องจับตากันดูอย่างใกล้ชิดค่ะ เพราะว่าสถานการณ์ที่เลวร้ายลงนั้นนะคะ ก็จะนำมาสู่การบีบบังคับให้พี่น้องชาวเมียนมานั้น ดิ้นรนเพื่อออกมาทำมาหากินนอกประเทศเพิ่มมากขึ้น คำถามก็คือถ้าสถานการณ์นั้นมาถึง ประเทศไทยจะตั้งรับอย่างไร รวมถึงจะทำให้เกิดปัญหาน้อยที่สุด และเกิดประโยชน์สูงสุดกับทุกฝ่ายได้อย่างไรค่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ พี พี ที วี ออนไลน์ด้วยนะคะ